ข้อ Visit สาม สถานที่นี้นะคะ ก็แนะนำให้ไปเล่นในโหมด Air Royale นะคะ ก็ไปเปลี่ยนโหมด จากนั้นเลือกเป็น Air Royale ในขณะที่ยังเล่นได้อยู่ แล้วก็กด Accept ค่ะ จากนั้นก็เตรียมตัวเข้าโหมดไปบินหา สาม สถานที่นี้กันเลย โหมด Air Royale จะเป็นโหมดเครื่องบินนะคะ เวลาที่เข้ามาแล้วก็ให้กดไปที่แท็บ Quest แล้วก็กดชื่อ Quest จากนั้นมันก็จะบอกว่าไอ้สามสถานที่ที่เราต้องไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ให้เลือกไปที่ที่มันอยู่ในวงแล้วก็อยู่ใกล้กันนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ในแมตช์หนึ่งควรจะทำให้ได้สักสองที่เป็นอย่างน้อย สมมติว่าเพื่อนๆมาเล่นโหมดนี้คนเดียวไม่แนะนำให้กด fill นะคะ เพราะว่าเราจะทำ quest บางทีคนที่มากับเราเนี่ยเขาต้องการจะเล่นดังนั้นไม่ควรจะเป็นภาระให้กับเขา แล้วก็เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องขัดขวางการทำ quest ของเราค่ะ แล้วก็โหมดนี้นะคะ เครื่องบินไม่มีน้ำมันหมด ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องไปแวะเติมน้ำมันที่ไหนให้รีบไปยังเป้าหมายของเราให้ไวที่สุด ถ้าเกิดว่าตกจากเครื่องบินเนี่ยนะคะ มันก็จะตาย แล้วก็พอตายเราก็จะเกิดใหม่นะคะ ในโหมดนี้สามารถเกิดได้ทั้งหมด สาม ครั้ง และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่นอกวงนานเกินไปจนเครื่องบินมันแตกใช่ไหมคะ เราจะถูกบังคับให้โดดออกจากเครื่องบินโดยอัตโนมัติ และถ้าเกิดว่าเท้าถึงพื้นก็จะตายเช่นกันค่ะ อย่างทรายตานี้นะคะ มาทำได้แค่สองที่ เพราะว่ามันมีสองที่ที่ไม่ห่างกันมาก แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เป็นจุดที่เรียกว่า Mountain K เนี่ย มันก็อยู่ค่อนข้างไกล แล้วก็อยู่นอกวงไปเลยทำให้ไม่สามารถทำได้ จริงๆ จุดที่สอง Gorgeous Gorge เนี่ยก็เกือบจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องบินมันแตกก่อนดีที่เรายังบินต่อไปได้ พอบินต่อไปได้ใช่ไหม ทรายก็เลยสามารถบินไปถึงแบบคือเท้าแตะพื้นปุ๊บก็ผ่านอะ หรือว่าแค่แบบบินผ่านก็ได้ค่ะ ไอ้ Gorgeous Gorge ก็จะอยู่ตรงน้ำนี่นะคะ เห็นไหมผ่านปุ๊บ ถึงปุ๊บตายปั๊บ จุดสุดท้ายนะคะ ทรายมาเล่นในโหมด Squad ธรรมดา เพราะว่าตอนที่ไปเล่น Air Royale Match ที่สองเนี่ย ทรายไม่สามารถไปได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่นอกวง ดังนั้นพอเหลือจุดเดียวแล้วเราอาจจะมาเล่นโหมดนี้เพื่อความสะดวกค่ะ จริงๆก็เล่นโหมดปกติได้นะ ถ้าเกิดว่าสามารถเดินไกลๆได้ หรือว่าอยากจะขับรถไกลๆก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite ก็สามารถทำได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่างของจอตรงคำว่า Support a Creator กดตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็กด Accept พอกด accept แล้วนะคะ มันก็จะบอกว่ากำลัง support ไซอยู่ หรือว่าก่อนที่จะซื้อสินค้า มันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin pickaxe glider แพ็คต่างๆ การเปิดร้านมาใน Save the World และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ support กันผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate มาที่ True Money Wallet เบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนนี้ได้เลยนะคะ